สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆไลน์แมนนะครับทุกคนนะครับ เรา
เอาเสื้อใครมาใส่แล้ว
ห่างหาย การทำคลิปมานานนะครับบางคนเขาบอกว่า กดงานไลน์แมน กดยากผมว่ามันก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ก็กดพอได้นะฮะ วันนี้ประมาณ6 โมงนะ6 โมง 6 โมง นะครับเดี๋ยวผมจะลองกดดูนะว่ามันจะกดยากหรือกดง่ายครับตอนนี้ผมอยู่กับ พี่ต่อแห่งคาซ่าลาแปงนะครับผมสวัสดีครับพี่ต่อครับ
ครับ
วันนี้ได้กี่ตัวแล้วครับ อุ้ย
ได้700ครับ
700แล้ววิ่งครึ่งวันเฮ้ย พี่กดยังไงเดี๋ยว
เดี๋ยวดูซอยล่างซอยบนครับ ครับเรียบร้อยครับโอ้โห
โอ้ยได้แล้ว
นี่ครับนี่ครับ
ไหนครับโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ซอย
เฮ้ยทำไมกดง่ายยังไง
นะ
ใครกดง่ายยัง
เฮ้ยผม
ได้ร้านไหนโชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อย
เดี๋ยวดิเดี๋ยวผมเอาออกครับ
อ๋อ นี่นะครับเดี๋ยวรอดูของผมบ้างนะครับว่า จะกดติดไหมนะครับ
ลาบยโสตรงไหนวะอ๋อลาบยโสครับลาบยโส
นี่รอดูของผมนะครับว่าจะกดติดไหม นะครับ ให้ผม
ลาบยโสครับ
ถ้าเด้งบนก็นี่ผมเพิ่งออกมาเพิ่งได้ตัวเดียว หาตัวที่สองก่อน นะ รอดูงานเด้งนะถ้าเด้งบนก็อาจจะเสร็จผมนะครับ พี่ต่อได้ร้านไหนลาบยโส
ลาบยโส66 ครับ
โอ้เลือก50อย่างเดียว เป็นไงแน่นอนเอ้ยเด้งล่างไม่ทันนะครับ เอาใหม่ เด้งบนที นะครับ เห็นบอกหายคนบอกว่าอ่ะ ทำไมกดทั้งวันได้แค่4-5 ตัวผมก็ไม่รู้ว่ากดยังไงนะ ใช้โทรศัพท์รุ่นอะไร ผมก็ไม่ได้กดเก่งอะไรนะครับแต่แบบ ยังไงผมว่ามันก็กดได้ถ้ามีงานนะฮะบางคนก็บอกบางทีใช้Huawei Nova 5T บางคนใช้ Huawei Nova 5T อะไรอย่างเงี้ย ก็กดไม่ได้ผมก็งงนะครับ เดี๋ยวครับรอก่อน ถ่ายหน่อยพี่ถ่ายหน่อยเข้าไปเอาของ เฮ้ย โอ้เอาใหม่เอาใหม่
มันเบอร์ป่ะ
เบอร์ไหม เบอร์ไหม
เบอร์
เบอร์มา
เลย
เฮ้ย92 บาทโอ้ย
โดนเดียว ไปเลยครับ
เฮ้ย อะไร โดนแล้วครับ
โดนไปแล้วครับเรียบร้อย
92 บาทครับสเต็กลาว
โอ้ยิ่งหนักก็ด้วยอยู่ตอนนี้
สุขุมวิท29ครับผม
สุขุมวิท29เหรอ
โอ้โหเนี่ยมันก็กดไม่ยากนะถ้ากดเข้าเป้านะครับผม นะ โอ้โห9กิโล อยากจะบ้าตายนะครับ
ผม200กว่าก็มา
ไอ้เนี่ยนะครับผมใครที่ว่างานมันกดยากมันก็ไม่ได้กดยากนะครับ เดี๋ยวพองานนี้มาอันนี้เลย นะ ผม คือกดติดใครหมดถ้ากดติดอะไรอย่างเงี้ย นะครับ สเต็กลาวด้วยโอ้โหร้านในตำนาน นี่ สเต็กลาวค่าของ700กว่าบาทไม่ต้องจ่ายร้านครับผม
<laughs> ยาวครับยาว
นะโดนครับ
1 ชั่วโมง
ผมตั้งไว้300เนี่ยประเด็น
1 ชั่วโมงแล้วครับโอ้
งานนี้ก็มีชั่วโมงก็ถือว่าเร็วนะผมถือว่าผมตีไปชั่วโมงครึ่ง นะครับ เนี่ยวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากคืออยากจะมาทำคลิปนะครับไม่อยากมาทำคลิปว่าการกดงานมันก็ไม่ได้กดยากนะ ผมว่าเนี่ยเห็นไหมพอกดมามันก็ เข้ามือมันอยู่ที่ เน็ตอยู่ที่การตั้งโทรศัพท์ต้อง root นะครับบางคนบอก root โดนแบนผมก็ไม่รู้นะผมก็ใช้เครื่อง root มาตั้งแต่สมัยลาล่าแล้วนะครับ เครื่อง root บ้างตัวปรับ DPI บ้างนะครับเขาก็ใช้กันทุกคนนะครับ นะ ก็ไม่มีอะไรมากครับก็มากดงานให้ดูนะครับ
<laughs> กดทำให้ดู
นะใครที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม นะครับสวัสดีครับ